สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนพับน้องกระต่ายน่ารักน่ารักอย่างนี้กันนะครับ โดยเราจะใช้กระดาษของกระดาษรียูสกันนะครับ ก็ไปเลยนะครับ เราจะใช้กระดาษขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับ พับครึ่งอย่างนี้นะครับ พับครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็พับครึ่งด้านข้าง จับมุมด้านล่างชนมุมด้านล่างอย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็คลี่ออกมา แล้วก็พับขึ้นไปเลย อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอามุมด้านนี้นะครับ ขึ้นไปจรดตรงกลางเลยครับ อย่างนี้เลย ชึบ อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะพับปลายตรงนี้ขึ้นมาเล็กน้อย อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็จะได้หน้าของกระต่ายอย่างนี้นะครับ แล้วเราอันนี้นะครับ เราก็จะพับลงมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะพับเก็บเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาวาดหน้าน้องกระต่ายกันนะครับ มาเลย อย่างนี้นะครับ วาดจมูกให้น้อง กระต่ายมีฟันกี่ซี่ สองซี่นะครับ แล้วก็วาดหนวดให้น้องนะครับ นี่ เราก็จะได้กระต่ายน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้ว นี่ครับ เราก็จะมีกระต่ายทั้งหมดสองตัวด้วยกัน ก็ใครนะครับ เป็นการพับกระดาษอย่างง่ายนะครับ ใครมีเวลาว่างนะครับ ก็ลองนำไปทำดูได้เลย วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอการพับหน้ากระต่ายง่ายๆกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนพับน้องกระต่ายน่ารักน่ารักอย่างนี้กันนะครับ โดยเราจะใช้กระดาษของกระดาษรียูสกันนะครับ ก็ไปเลยนะครับ เราจะใช้กระดาษขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับ พับครึ่งอย่างนี้นะครับ พับครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็พับครึ่งด้านข้าง จับมุมด้านล่างชนมุมด้านล่างอย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็คลี่ออกมา แล้วก็พับขึ้นไปเลย อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอามุมด้านนี้นะครับ ขึ้นไปจรดตรงกลางเลยครับ อย่างนี้เลย ชึบ อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะพับปลายตรงนี้ขึ้นมาเล็กน้อย อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้หน้าของกระต่ายอย่างนี้นะครับ แล้วเราอันนี้นะครับ เราก็จะพับลงมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะพับเก็บเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาวาดหน้าน้องกระต่ายกันนะครับ มาเลย อย่างนี้นะครับ วาดจมูกให้น้อง กระต่ายมีฟันกี่ซี่ สองซี่นะครับ แล้วก็วาดหนวดให้น้องนะครับ นี่ เราก็จะได้กระต่ายน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้ว นี่ครับ เราก็จะมีกระต่ายทั้งหมดสองตัวด้วยกัน ก็ใครนะครับ เป็นการพับกระดาษอย่างง่ายนะครับ ใครมีเวลาว่างนะครับ ก็ลองนำไปทำดูได้เลย วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอการพับหน้ากระต่ายง่ายๆกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย